เฮ้ยเพลงนี้
ใหญ่เต้นใหญ่เต้นใหญ่เต้น
มันร้องไงวะ
อ้าว มีซิมกันสี่อย่าง
แต่ลั้นลาเกินไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ ร้องมา
เอาเลย แย่งไปแย่งมาเหนื่อยนะเว้ย
ฉันต่อเรือด้วยหัวใจ เตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ คลื่นลมนั้นรุนแรงรู้ดี แต่เสียงหัวใจที่มี บอกฉันให้
คนขับรถ
ออกไป
คนขับรถ
กับมัน หากอยาก
เอาซอนั่งต้องตูดขับรถ
แผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน
ไอ้เอาเป็นชายแย่
เออเธอถ่ายวิดีโอด้วย
ฝันสักที
อยากจะเพลงนะ
ใน บาง
เอ้ย
ต้อง
ไม่ได้หรอก
แม้ ว่ามีเพียง เศษเสี้ยวที่จะสมหวัง แต่ หากเสียงหัวใจร้องดังเกิด
เต้าหู้อยากร้องเพลง ออมเต้าหู้อยากร้องเพลง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่จับไมค์ไว้ไม่เป็นไร
อยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส
อ่ะ
แต่ไม่ยอมลอย
ไม่ถึงก็เอา ออฟอิจฉาไหมออฟ
เรือไว้อย่างนั้น
ให้ออฟอิจฉาเล่นอ่ะ
แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน
อีใหญ่สเต็ปเต็มมาก เต้นลั้นลามาก
ออกตาม
บอกว่าไม่ใช่ให้ออฟพี่สาวเดียวเว้ยตายเลย
ไอออฟไอถาพัชโชอีก
ชัวร์จาก9 ถึง 11อ่ะ
ไอแกอีกคน
บอกว่า9 ถึง 11เนี่ย
อ่ะ บ้องใครระบุด้วย คลิปนี้มีไว้เพื่อมาเย้ย อะไรนะคะ ขอใหม่
โป้ยตูดขาด
ตูดขาด ป้องออฟด้วย ปันเนื้ออยากบอกมีอะไรอยากบอกออฟไหม มีอะไรอยากบอกออฟไหม
สมน้ำหน้า
มือฉาแน่
หน้าหน้า
หน้า
เย็บกางเกงเสร็จหรือยังออฟ
เตาเลย
ช้าเพื่อนเขามาร้องเพลงหมดแล้ว
เออ
เองนั่งเย็บกางเกงอยู่ได้ออฟเอ้ย
ใหญ่ใหญ่สอนหน้า
เช็ดน้ำตาด้วย
อย่าสนหน้าเลยเน่ดูท่าใหญ่ลั้นลาขนาดไหนให้ดู
จะถึงฝั่งฝัน
แม่งก็อิจฉาแหละเอาแม่งก็
ขอไป
ใหญ่
อิจฉาอะไรเงี้ย
ตามใจสัก
ใหญ่ลั้นลาขนาดไหนคิดดู
ออกตามฝันสักที
นี่ก็ร้องเพลงอินมากเลยอะ อินมาก
โยกเก่งได้
ออฟออฟ
อยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส
เชียร์ออฟอยู่
และไม่ยอมลอยเรือข้ามไป
นี่ทำไมด้านหลังหายหมดแล้ว
เรือไว้อย่างนั้น
เห็นป่ะนี่ใครออฟเอเอเอ
แล้
เอมันเมาแล้ว
วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน
เอเสนอหน้าแล้ว ถ่ายไปให้ยอฟมัน
ต้องขอไปตามใจสักวัน
ตายบ่อยตาย
ถ่ายไปเย้ยออฟ
ตายตาย
เย้ยถา
ฝันสักที
เห็นเปล่าใครสองคนเนี้ย เฮ้ยมืดแต่มองไม่เห็นอ่ะ มันไม่เห็นหน้า เห็นเปล่าใคร จำได้ไหม ว่าโทษ จะไปเย้ยออฟไหมน่ะมองไม่เห็นหน้าเลยว่ะ
มันเป็นแก้มหนุ่มอะไรจากอินโดฟินเหรอ
ออฟเสร็จแน่
รอดไอ้ร้อง
อิจฉาตาย